มหากุศลแห่งศรัทธาร่วมใจสามัคคีบุญใหญ่ประจำปี
บุญของกฐินสุขใจไพลินยิ่งใหญ่
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณะปรับปรุงซ่อมแซมอุโบสถณวัดสระตะโกตำบลหนองปลาหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 ตุลาคม 2568 กำหนดการงานบุญ วันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 ตรงกับวันแรม 11 ค่ำเดือน 11 เวลา 18 นาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์องค์กฐินหนึ่งกัน พระสงฆ์ 9 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ฉลองไตรกฐิน กลางคืนชมรำวงย้อนยุค พบนางรำสุดเด็ดปะทะกองเชียร์สุดมัน ขุนแผนนครชุม
ไอ้ยามือบอลละแม่อีน้อยมือบอลไอ้ยามือบอลละแม่อีน้อยมือบอลเอาปากกับบอลละมือสองข้างกับบอลละบอลนักมันบอลละแม่อีน้อยมันบอล
วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ตรงกับวันแรม 12 ค่ำเดือน 11 เวลา 9:30 น.พิธีแห่องค์กฐินเวียนรอบอุโบสถแห่ขึ้นสู่ศาลาการประเรียน เวลา 10:30 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และเวลา 13 นาฬิกาพิธีทอดถวายองค์กฐิน
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล
ประธานกฐินคุณวันนิสาชาวไร่เงินกรรมการผู้บริหาร CEO บริษัท AT Home 888 จำกัดรองประธานคุณสุภาพรไลออนคุณนัทแพทริกชาญไลออนพร้อมด้วยครอบครัวพึ่งไทยร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรสมทบไตรละ 1,200 บาทติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่พระครูประหลัดภัทรกรภัททวโรเจ้าอาวาสโทร 081-939-7828 081-939-7828 อย่าลืมมหากุศลครั้งสำคัญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณะปรับปรุงซ่อมแซมอุโบสถทอดถวายณวัดสะตะโกตำบลหนองปลาหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 เวลา 13 นาฬิการ่วมทอดถวายองค์กฐินสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกัน
เชิญครับทุกท่านมาร่วมบุญสามัคคี